สวัสดีครับ มาต่อกันที่ งานและพลังงานนะครับม สอง เทอมสองนะครับ ใบงานที่หนึ่ง นะครับ ใบงานที่หนึ่ง อี พี สองนะ อี พี สอง อี พี แรกเนี่ยสอนจนถึงข้อหกไปแล้วนะครับ เราต่อที่ อี พี สอง เลยหน้าที่ห้าข้อเจ็ดนะครับ ต่อเลยนะใครไม่ทันอะไรครูไม่ทบทวนในคลิปนี้นะครับนักเรียนต้องย้อนไปดูคลิป ก่อนหน้านี้เอาเองนะครับ ข้อเจ็ดครับคนหิ้วถุงขนมหนักแปดนิวตัน และเดินไปข้างหน้าได้ขนาดของการกระจัดสิบเมตร ดังภาพ นะครับหิ้วถุงขนมนะ เจ็ดจุดหนึ่ง ถ้าจะต้องหางานนะครับจะต้องหางาน W เท่ากับ F คูณ S ใช่ไหมไอ F ที่ใช้ครับมีทิศทางและขนาดเท่าใด เวลาเราหิ้วขนมครับ F ของเราจะชี้ขึ้นถูกไหมครับ โอเคไหม ทีนี้ครูจะดูเลยนะ F กับ S เนี่ย ข้อ เจ็ดจุดสอง เนี่ยเขาถามการกระจัดเลย ถุงขนมเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นนะนักเรียนมันไปอย่างนี้นะเพราะเราเดินไปข้างหน้านะ นี่ การกระจัดของถุงขนมมันจะไปข้างหน้า นะครับ แล้วไอ้การกระจัดตัวเนี้ยไม่ได้อยู่ในแนวแรงด้วยเพราะอะไรแนวแรงอยู่ในแนวดิ่งแต่การกระจัดอยู่ในแนวนี้ นะเดี๋ยวเรามาสรุปคำตอบข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง กับ เจ็ดจุดสอง ก่อนนะครับ แรงชี้ขึ้นนะแปดนิวตัน นะครับ S นะครับ ไปทางขวา นะ มีขนาดศูนย์เมตร โอ้ข้อนี้เอาจริงๆต้องต้องไม่ใช่ทางขวาด้วยนะครับ ตอบไปเลยว่ามีขนาดศูนย์เมตรนะครับไม่ได้เคลื่อนที่ตามแนวแรงตัดคำว่าไปทางขวาทิ้งไปเลย นะนักเรียนตัดหน่อยนะเพราะว่าเอเอปากกาครูมันเป็นชั่วคราวนั้นครูจะกดย้อนกลับเราข้อความมันจะเด้งมันแก้ไม่ได้มันแก้ไม่ได้นะ S เป็นศูนย์เมตรนะนักเรียน ย้ำ การกระจัดเป็นศูนย์เมตรนะครับข้อนี้เพราะว่าการกระจัดของของถุงขนมนั้นมันอยู่ในแนวนอนแต่เวลาเราจะ แทนค่าในสูตร F คูณ S S ตัวนี้ต้องเป็นการกระจัดในแนวแรง แนวแรงมันแนวดิ่งแต่ S ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแนวนอนมันไม่ได้อยู่ในแนวแรงเลย นะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ ศูนย์นะครับ การกระจัดในแนวแรงไม่มีเลย หางานที่ใช้ในการหิ้วถุงขนม W เท่ากับ F คูณ S นะครับ F คือแปด S คือศูนย์อันนี้ตัดทิ้งนะไปทางขวาเนี่ยมันไม่ได้ไปทางขวาเลย มันถ้าเรามองในแนวเนี่ยคือไม่มี S เกิดขึ้นเลยเป็นศูนย์เมตรไม่ได้ไปทางไหนตัดทิ้งไปเลย แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับดังนั้นงานที่ใช้ในการหิ้วถุงขนมเท่ากับศูนย์นิวตันเมตรโอเคไหมครับไม่เกิดงานนะครับไม่เกิดงาน ข้อแปดครับ คนลากกล่องด้วยแรงสี่สิบนิวตันครับ ไปข้างหน้าสิบเมตร นะ ลากกล่อง อันนี้เป็นกล่องวางอยู่บนพื้นลากกล่องไปข้างหน้าสิบเมตรด้วยแรงสี่สิบนิวตันนะ วาดรูปหน่อยนะ S เป็นสิบนะครับ S ก็ไปทางขวางานเนื่องจากในการลากกล่องนะครับ F สี่สิบ S สิบ เมตร ได้ สี่ร้อย นิวตันเมตร โอเคนะครับ ข้อแปดง่ายๆ ข้อเก้าครับ คนแบกกล่อง สามสิบ นิวตันครับ เดินไปทางทิศตะวันออก ห้า เมตร เดินไปทางทิศเหนืออีก สี่ เมตร แบกกล่องแล้วก็เดินครับ คนแบกกล่อง เวลาแบกกล่องเนี่ย แรงที่ใช้ในการแบกต้องยกขึ้น แล้วพอเราเดินเนี่ย ไอ้กล่องมันไม่ได้ขึ้นนะ กล่องเราแค่แบกยกขึ้นนะ แต่กล่องมันก็อยู่นิ่งๆ แต่ถ้าเราไม่ออกแรงขึ้น กล่องมันก็จะตกลงมา ใช่ไหม ดังนั้นเวลาเราแบกกล่องเนี่ย แรงเราดันขึ้นเสมอ แต่เราเดินไปข้างหน้าครับ ไอ้ตัวกล่องเนี่ย มันอยู่ มันไม่ได้ขึ้นหรือลงนะ ตัวกล่องเนี่ยมันเดินไปกับตัวเรา ไปข้างหน้ากับตัวเรา การกระจายของกล่องไปข้างหน้า ตั้งฉากนะ F กับ S ตั้งฉากกัน ดังนั้นนะนักเรียน งานเป็นศูนย์ มันเหมือนข้อนี้ไง ตั้งฉากกันงานเป็นศูนย์ โอเคไหมครับ เราสรุปได้เลยนะ แบกของเดินบนพื้นราบนะครับ งานในการแบกเท่ากับศูนย์นิวตันเมตรเสมอนะครับ นี่จำไว้เลยดีเลย ถ้าเจอโจทย์พวกนี้ปุ๊บ เราไม่ต้องคิดให้เสียเวลา ตอบศูนย์ไปเลย ข้อสิบครับนักเรียน นักเรียนถือหนังสือเรียนหนัก สี่สิบ นิวตัน ขึ้นลิฟต์จากชั้นหนึ่งไปยังชั้นสี่ อยู่ อยู่สูงจากพื้น สิบห้า เมตรงานเนื่องจากแรงที่นักเรียนถือหนังสือเป็นเท่าใด อ่ะ เป็นลิฟต์ครับ อันนี้เป็นหนังสือนะครับ นักเรียนถือหนังสือ นักเรียนต้องออกแรงยกขึ้นใช่ไหม แรงที่ถือหนังสือต้องยกขึ้นอยู่แล้วนะครับ อ่า ยกขึ้นไป สิบห้า เมตรครับ การกระจัด หางานที่ใช้ในการจากแรงที่นักเรียนถือหนังสือครับ W กับ F คูณ S F ตัวนี้ก็เป็น F ที่เขาแบกหนังสือ เขาจะแบกหนังสือได้ อย่างน้อยๆ เขาต้องมีน้ำออกออกแรงเท่ากับ สี่สิบ นิวตัน นะครับ คูณการกระจัดที่ขึ้นไปคือ สิบห้า เมตร ตอบ หกร้อย นิวตันเมตร โอเคไหมครับ เราไปดูหน้าต่อไป ข้อ สิบเอ็ด นะครับนักเรียน นักเรียนจัดห้องโดยเข็นตู้เก็บของนะครับ เข็นนะ เป็นตู้เก็บของด้วยแรง สามสิบ นิวตันจากมุมห้องด้านหนึ่งไปยังมุมห้องด้านตรงข้ามนะครับ ระยะทาง แปด เมตร เข็นไปนะ เข็นดันไปฟืดไป จากนั้นนักเรียนเปลี่ยนใจครับ เข็นกลับนะครับ ด้วยแรงเท่าเดิมเนี่ย เอามากลับไว้ที่เดิม เอาดันไปแล้วก็ดันกลับด้วยแรงเท่าเดิม งานเนื่องจากแรงที่กระทำกับตู้เก็บของเป็นเท่าใด มันมีขาไปและขากลับ เราคิดขาไปก่อน ขาไปออกแรง สามสิบ นิวตัน ได้การกระจัด แปด เมตรนะครับ งาน W เท่ากับ F คูณ S F คือ สามสิบ นิวตัน S คือ แปด เมตรนะครับ คูณกันได้ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ขากลับครับ ก็ดันกลับครับ นะ ด้วยแรง สามสิบ นิวตัน การกระจัด แปด เมตร ตามแนวแรงนะครับ W เท่ากับ F คูณ S นะ F สามสิบ เนี่ย การกระจัดตามแนวแรงกลับมาที่เดิม แปด เมตร ได้ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร รวมกันนะครับ ก็จะได้ สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร อืม ก็ก็จับบวกกันเฉยๆนะครับ มันไม่ได้เอามาลบกันนะ เพราะว่างานทั้งคู่เป็นบวกหมด นะเป็นบวกหมด รวมกันก็ออกมาเป็นบวกนะครับ ข้อสิบสองครับ ถ้านายเดและเพื่อนยกกล่องที่มีน้ำหนักเท่ากัน จากพื้นราบไปไว้ชั้นสอง นายเดกับเพื่อนยกขึ้นไปไว้ชั้นสองครับ เนื่องจากออกแรงเท่ากันและระยะทางเท่ากันนะ กล่องกล่องน้ำหนักเท่ากันไง เวลายกของก็ออกแรงเท่ากัน นะ ระยะทางก็เท่ากันชั้นสองเหมือนกัน ทั้งสองจึงทำงานได้เท่ากัน แต่นายเดใช้เวลาน้อยกว่าเพื่อน อ่ะ ทีนี้ พักโจทย์ข้อนี้ไว้ นายเดใช้เวลาน้อยกว่าเพื่อน ทำงานได้เท่ากัน แต่นายเดใช้เวลาน้อยกว่าเพื่อน อ่ะ ติดไว้ตรงนี้ก่อนนะ ทีนี้เรามาดูความหมายกำลังก่อน power นะครับ คือปริมาณงานที่ทำในหนึ่งหน่วยเวลา power เท่ากับ W ส่วน T ครับ W คืองานนะ นะ P คือกำลัง มีหน่วยเป็นจูลต่อวินาทีหรือวัตต์ W คือจูล เอ้ยโทษที W คืองาน มีหน่วยเป็นจูล นะครับ T คือเวลา มีหน่วยเป็นวินาที อ่านักเรียน เขียนตรงนี้ลงไป ดูหน่วยดีๆนะครับ กำลังเนี่ยมีหน่วยเป็นได้ทั้งจูลต่อวิหรือเป็นวัตต์ก็ได้ เขาจะนิยมวัตต์มากกว่านะนักเรียน นะ ถ้าใครเขียนไม่ทัน pause วิดีโอเอาไว้ แล้วก็เขียนนะครับ W ส่วน T เนี่ย แต่ W มันกลายร่างเป็น F คูณ S ส่วน T ได้ เพราะ W เท่ากับ F คูณ S ถูกไหม อ่ะ ครูไปข้อสี่เลยนะ ใครไม่ทัน pause วิดีโอแล้วจดนะครับ ข้อสี่ ถ้างานคงที่ครับ W คงที่ ตัวเนี้ยคงที่ และเวลามีค่ามาก P จะมีค่ามากขึ้นหรือค่าน้อย เวลาเยอะๆครับ เวลามันคือตัวหารใช่ไหม ยิ่งตัวหารมันเยอะครับ ตัว P ยิ่งมีค่าน้อยลง เวลาเราหารเลขอะไรก็ตามด้วยเลขที่มันเยอะๆ หารตัวหารมันเยอะ นะครับ ผลลัพธ์จะออกมาน้อยนะครับ ดังนั้นถ้า T เยอะ P จะ P จะน้อยครับ P จะน้อย นะ T มาก P น้อยครับ สิบสองจุดสอง ครับนักเรียน นายเดและเพื่อนใครมีกำลังมากกว่ากัน ทำงานได้เท่ากันแต่นายเดใช้เวลาน้อยกว่า ใช้เวลาน้อยๆ ตัวหารมันน้อย ผลลัพธ์จะออกมาเยอะ ถูกไหม ใช้เวลาน้อยกว่า ดังนั้นนายเดและเพื่อนใครมีกำลังมากกว่ากันก็คือนายเด เพราะใช้เวลาน้อยกว่า T น้อย P เยอะ T มาก P น้อย นะครับ สวนทางกัน ใช้คำว่า <laughs> คำว่ามากเหมือนกันก็ได้นะ เออ คุณไปใช้เยอะกับมากก็อาจจะทำให้นักเรียนสับสน เปลี่ยนคำนี้เป็นคำว่ามากก็ได้ เนี่ย สรุปแล้วนะครับนายเดมีกำลังมากกว่านะเพราะว่าได้งานเท่ากัน แต่นายเดเร็วกว่าไง ยกขึ้นไปเร็วกว่าก็แสดงว่ากำลังเยอะกว่าถูกปะเออยกขึ้นไปเร็วกว่า ข้อสิบสามครับ นักเรียนออกแรงลากกล่องในแนวระดับ แนวนอนอะแนวนอนแนวกับพื้นราบเนี่ย ด้วยแรงยี่สิบนิวตันทำให้กล่องเคลื่อนที่ไปได้ขนาดการกระจัดหกเมตรนะครับ ถ้านักเรียนใช้เวลาลากกล่องสิบวินาทีนักเรียนมีกำลังเท่าใด เวลานักเรียนทำโจทย์เกี่ยวกับฟิสิกส์อะถ้าเป็นไปได้นะให้เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนโจทย์ให้ปริมาณใดมาบ้างหนึ่งเลยนี่ยี่สิบนิวตันคือแรง F สองคือการกระจัดหกเมตร สามคือสิบวิคือเวลา สิ่งที่เขาถามหานี่ทำเป็น step แบบนี้เลยนะ นะครับ ข้ออื่นๆก็ลองทำเป็น step แบบนี้เขียนสิ่งที่โจทย์ให้แล้วเขียนสิ่งที่โจทย์ถามหาโจทย์ถามหานักเรียนมีกำลังเท่าใดคือตัว P ถูกไหม จงคำนวณสิ่งที่โจทย์ต้องการคือ P P เนี่ยมันก็มีอยู่สูตรเดียวที่ครูพาทำ P เท่ากับ W ส่วน T นะ W คืองานงานหาได้จาก F คูณ S ถูกไหม เออ F ข้อนี้คือยี่สิบ S คือหก T คือสิบแทนค่าเลยครับ ตามนี้ คิดเลขครับนักเรียน ตอบสิบสองวัตต์ นะหน่วยเป็นวัตต์นะ W ตัวนี้ย่อมาจากคำว่าวัตต์ อืม บางคนอาจจะสับสน W ตัวนี้คือหน่วยถ้า W เป็นหน่วยมันจะเป็นวัตต์นะมีหน่วยเป็นวัตต์ นะครับ แต่ถ้า W เป็นตัวแปรมันคืองานในเรื่องนี้ โอเคครูไปข้อสิบสี่นะใครไม่ทัน pause วิดีโอไว้นะครับ นักเรียนออกแรงลากกล่องในแนวระดับแนวนอนสามสิบนิวตันนะครับ เคลื่อนที่ไปได้ขนาดการกระจัดนะครับสิบเมตร ใช้เวลาลากกล่องยี่สิบวินาทีนักเรียนมีกำลังเท่าใด นักเรียนครับข้อสิบสี่ทำเหมือนข้อสิบสามเป๊ะเลยนักเรียนหยุดวิดีโอเดี๋ยวนี้แล้วทำเอง แล้วค่อยมาดูครูเฉลยหลังหลังหยุดวิดีโอเสร็จ เฉลยนะครับ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับหยุดวิดีโอทำก่อนนะอ่ะเฉลย ทำเหมือนข้อสิบสามเลย สิบห้าวัตต์ครับ แรงคือสามสิบใช่ไหม การกระจัดคือสิบ แล้วก็เวลาคือยี่สิบคิดเลขออกมาสิบห้าวัตต์ โอเคไหมครับ ไปต่อครับ ข้อสิบห้านะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นเรื่องหน่วยกันหน่อยเพราะว่าโจทย์บางโจทย์เนี่ยเขาจะให้หน่วยมาไม่ตรงกับที่เรา ที่เราคิดไว้นะครับ อย่างอย่างเนี้ยนะถ้านักเรียนจำได้ P กำลังเขาใช้เป็นวัตต์ใช่ไหม งานเขาใช้เป็นจูลนะครับเวลาเขาใช้เป็นวินาทีแต่บางทีโจทย์มันไม่ได้ให้วัตต์มามันให้กิโลวัตต์มามันไม่ได้ให้จูลมามันให้กิโลจูลมาเงี้ยเราต้องเปลี่ยน นะ อย่างนี้ครับ หน่วยของงานคือนิวตันคูณเมตรนะครับสามารถแทนที่ด้วยจูล หนึ่งกิโลจูลเท่ากับ หนึ่งพัน จูลดังนั้นการเปลี่ยนกิโลจูลให้เป็นจูลต้องทำอย่างไร ถ้าเราสังเกตดูนะหนึ่งกิโลจูลเอาคำว่ากิโลออกให้เหลือแค่คำว่าจูลเนี่ยจากหนึ่งจะกลายเป็น หนึ่งพัน พูดง่ายๆเปลี่ยนกิโลจูลให้เป็นจูลเนี่ยนักเรียนต้องคูณด้วย หนึ่งพัน เปลี่ยนจูลให้เป็นกิโลจูลกลับกันครับหารด้วยพัน วัตต์เป็นกิโลวัตต์ นะเอาเอาคำว่ากิโลเติมเข้ามานะครับก็ทำเหมือน สิบห้าจุดสอง นะหารด้วยพันกิโลวัตต์ให้เป็นวัตต์ก็คูณพัน นะครับ แค่นั้นเองอันนี้เป็นเรื่องของการปรับหน่วยนะที่ที่เจอกันบ่อยๆนะมันมีแค่กิโลวัตต์กับวัตต์นี่แหละในมอต้นนะจูลกิโลจูลนะครับ มาดูนี่ครับสิบเจ็ดครับเครื่องยนต์เครื่องหนึ่งทำให้เครื่องจักรทำงานได้ สามพันหกร้อย กิโลจูลในเวลาหนึ่งนาทีเครื่องยนต์เครื่องนี้มีกำลังเท่าใด ตามสเต็ปครับโจทย์นี้ให้งานมากี่จูล เขาบอก สามพันหกร้อย กิโลจูลแต่อันนี้ถามว่ามากี่จูล เอากิโลนะครับออกนะเอากิโลออกให้เหลือแค่คำว่าจูลต้องคูณด้วยพัน สามพันหกร้อย คูณพันได้ สามล้านหกแสน จูล โจทย์ให้เวลามากี่วินาที โจทย์ให้มาหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีมีหกสิบวิ คำนวณสิ่งที่โจทย์ต้องการ W P เท่ากับ W ส่วน T โจทย์ต้องการ P ใช่ไหมกำลัง W เท่านี้ T เท่านี้แทนค่าหาเลขออกมาได้ หกหมื่น วัตต์ นะครับ ข้อสิบแปดทำเองครับหยุดวิดีโอแล้วทำเอง เดี๋ยวนี้ โอเคเฉลยนะครับสิบแปดทำเหมือนสิบเจ็ดครับ ครูแค่เปลี่ยนตัวเลขนะครับ P เท่ากับ W ส่วน T นะครับ W คือหก หกร้อยกิโลจูลเปลี่ยนเป็นจูลก็คือ หกแสน เอาหกร้อยคูณพันได้ หกแสน นะครับเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนะวินาทีนะสองนาทีตอบ ห้าพัน วัตต์นะครับ ข้อสิบเก้าลองทำเองครับ ถามหากำลังหยุดวิดีโอทำเองครับ เฉลยนะครับ นี่ครับ ข้อสิบเก้าจะยากนิดนึงตรงที่ W เขาไม่ได้ให้มาเขาไม่ได้ให้งานมาตรงๆนะครับแต่เขาให้อะไรมาให้แรงคือหนึ่งร้อย นะครับแรงคือหนึ่งร้อยนิวตันแล้วก็ให้การกระจัดมาสี่เมตร แค่นั้นนะครับไปต่อครับ ข้อยี่สิบครับนักเรียน รถทดลองคันหนึ่งมีกำลังพันวัตต์ อันนี้เขาให้ P มานะเขียน P ไว้เลย ถ้ารถทดลองคันนี้เคลื่อนที่ได้ระยะทางห้าเมตรอันนี้ S การกระจัดนะครับ จริงๆมันเขียนระยะทางแหละแต่ว่ามันน่าจะเป็นทางตรงก็ใช้แทนกันได้นะครับใช้เวลาสิบวิอันนี้คือ t นะครับ แรงขับเนื่องจากเครื่องยนต์นะครับแรงขับ เขาถามหา F ครับว่าเท่ากับเท่าไหร่ นะ สูตรเดิมครับ P เท่ากับ เอฟ เอส คูณ T นะเขาถามหาตัว F ตัวนี้ นักเรียนก็แทนค่า P แทน S แทน T ลงไป P คือร้อยเห็นไหม S ห้า T สิบแทนไป เขาถามหา F ตัวนี้นักเรียนย้ายสิบขึ้นครับ จากหารอยู่ย้ายไปฝั่งกลายเป็นคูณ นะครับแล้วไอ้คูณตัวเนี้ยย้ายไปฝั่งกลายเป็นหารนะครับ มันจะได้สองร้อย อืม อันนี้เป็นการย้ายสมการธรรมดานะครับง่ายๆถ้าใครไม่เข้าใจก็ทักมาในในกลุ่มได้เลยคอมเมนต์มาก็ได้ นะครับข้อยี่สิบเอ็ดลองทำเองครับ หยุดวิดีโอทำเองครับทำเหมือนข้อยี่สิบครับ เฉลยข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ สูตรเหมือนกันนะครับ แทนค่าเหมือนกันได้ ยี่สิบหกจุดหกเจ็ด นิวตัน ถ้าครูคิดเลขไม่ผิดนะถ้าถ้าเกิดครูคิดเลขอะไรผิดนักเรียนก็ทักมาในคอมเมนต์ได้นะครับ ต่อไปครับข้อยี่สิบสองเครื่องยนต์นะครับเอ้ยเครื่อง เครื่องยกของ นะครับเครื่องหนึ่งมีกำลังพันวัตต์อันนี้เป็น P เขาให้ P มาละพันวัตต์ กำลังนะถ้ายกสิ่งของชิ้นหนึ่งหนักห้าร้อยนิวตันอันนี้ F นะครับสูงห้าเมตรนี่คือ S การกระจัดจะใช้เวลา T เท่าไหร่ ก็สูตรครับ P เท่ากับ เอฟ เอส ส่วน T ถามหาตัว T ตัวนี้ตัวอื่นก็แทนค่าไปครับ P คือพันเห็นไหม F คือห้าร้อยนี่ S คือห้าก็ย้ายครับ T หารอยู่ขึ้นมาคูณ คูณกับพันใช่ไหมไอ้พันก็ย้ายลงมาแทน นะครับจะได้ สองจุดห้า วินาที นะครับ สองจุดห้า วินาที ข้อยี่สิบสามทำเองครับ หยุดวิดีโอทำเองครับ เฉลยข้อยี่สิบสามนะครับ ตอบ สี่วินาทีครับ ถ้าไม่เข้าใจถามมาในคอมเมนต์นะครับ ไปต่อครับนักเรียนข้อยี่สิบสี่ กำลัง P ไม่จำเป็นต้องพิจารณาจากงานเท่านั้น P มันคือ W ส่วน T ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยไม่ต้องใช้งานก็ได้ ใช้พลังงานแทนก็ได้ เช่นใช้พลังงานความร้อนคิดก็ได้ P เท่ากับพลังงาน ความร้อนหารเวลาแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ หรือพลังงานไฟฟ้าก็ได้ นี่หลอดไฟฟ้ามีกำลังสิบวัตต์หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าในหนึ่งวินาทีหลอดไฟฟ้าใช้พลังงานไปสิบจูล อืม เพราะ P เท่ากับพลังงานไฟฟ้า ก็ได้นะ ส่วนเวลา อืม สิบวัตต์ก็คือ พลังงานไฟฟ้าเนี่ยเป็นสิบจูลแล้วต่อด้วยเวลาหนึ่งวินาที นะครับ ความหมายแบบนี้ความหมายแบบนี้ อืม เตารีดกำลัง หนึ่งพัน วัตต์ พัดลม สามร้อย วัตต์ ในเวลาที่เท่าๆกันนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใดสิ้นเปลืองพลังงานมากกว่ากัน เตารีดนะ เตารีดคือ สิบ วัตต์เนี้ยหนึ่งวิใช้ สิบ จูลใช่ไหม ถ้าพันวัตต์ก็หนึ่งวิใช้พันจูล อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งวิใช้สามร้อยจูล ไอเนี้ยเปลืองกว่าเห็นๆตั้งสามร้อยจูล โอเคไหมครับ ข้อยี่สิบห้าครับ ความร้อนจากตะเกียงแอลกอฮอล์ทำให้น้ำมวลหกร้อยกรัมนะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบ องศา มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบ ภายในเวลา สอง นาที กำลังของตะเกียงแอลกอฮอล์นี้เป็นเท่าใด ถามหากำลังซะด้วย ให้ความร้อนจำเพาะมาด้วยนะครับ โจทย์ต้องการหากำลังแต่ข้อนี้ไม่สามารถใช้ P เท่ากับ W ส่วน T ได้ เพราะมันไม่ได้บอกงานมาเลยถูกไหม ต้องใช้พลังงานพิจารณากำลังแทน เนี่ย ก็มันย้อนมาที่ข้อยี่สิบสี่เนี่ย เขาใช้พลังงานแทนงานได้ ก็ไม่มีปัญหาอะไร อืม ซึ่งข้อนี้พลังงานที่เราต้องหาเนี่ยเป็นพลังงานความร้อน นะ พลังงานความร้อนที่ทำให้น้ำมวลเท่านี้อุณหภูมิเปลี่ยนไปภายในเวลาสองนาที พลังงานความร้อนนะครับ สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T อยู่ในม หนึ่ง ทบทวนกันนิดนึง Q คือปริมาณความร้อนนะครับ หรือพลังงานความร้อนก็ได้ พลังงานความร้อนนะ เขียนเป็นพลังงานความร้อนไปเลย Q แก้ให้คุณหน่อย พลังงานความร้อน มีหน่วยเป็นจูลครับ อืม M คือมวลครับ หน่วยเป็นกรัมนะ ใช้เป็นกรัมนะ C คือความร้อนจำเพาะ ใช้หน่วยเป็นจูลต่อกรัมองศาเซลเซียส นะครับ เดลต้า T คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไป นะครับ ใครจดไม่ทัน หยุดวิดีโอแล้วจด ได้อย่าลืมแก้นี้ให้ครูเป็นพลังงาน ความร้อนด้วย ข้อ ยี่สิบห้าจุดสอง ครับ พลังงานความร้อนในข้อนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ไปเลยครับ เอ็ม ซี delta T Q M M คือ หกสิบ ใช่ไหม C คือ สี่จุดสอง ครับ ความร้อนจำเพาะ แล้วคูณด้วย delta T ยี่ อ่า แปดสิบ ลบด้วย ยี่สิบ ครับ อุณหภูมิที่เปลี่ยนไป นะ นักเรียนก็จับคูณกันครับ แปดสิบ ลบ ยี่สิบ ได้ หกสิบ อันนี้ หกสิบ องศาเซลเซียสเนี่ยคืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนะ ยี่สิบ เป็น แปดสิบ เปลี่ยนแปลง หกสิบ ก็จับคูณคูณคูณ ผลลัพธ์จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ จูล นะครับ ต่อไปครับในข้อนี้เราใช้พลังงานความร้อนแทนงาน นะดังนั้น จะได้สมการหากำลังใหม่ อย่างไรก็คือ P เท่ากับ Q ส่วน T ปกติเป็น P เท่ากับอะไรนะ W ส่วน T เราใช้ Q ส่วน T แทน โจทย์ให้เวลามากี่วินาที โจทย์บอกเวลามาเป็นสองนาทีสองนาทีคือหนึ่งร้อยยี่สิบวิ จงคำนวณหากำลังก็ใช้สูตรนี้นี่แหละครับคำนวณ นะ Q ของเราคืออะไรเอาตัวนี้มาใส่เลย หนึ่งห้าสองหนึ่งศูนย์หารด้วยเวลา สองนาทีก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบวิ ผลลัพธ์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกวัตต์ ตอบ เรียบร้อย นะ ต่อไปข้อยี่สิบหกใครไม่ทันหยุดวิดีโอนะครับทำความเข้าใจก่อน ยี่สิบหกทำเองครับ ทำเหมือนข้อยี่สิบห้าเป๊ะๆเลย นะครับหยุดวิดีโอเดี๋ยวนี้ แล้วทำนะครับ อ่ะ ทำเสร็จแล้วเฉลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์ครับ โอเคไหม อ่ะเดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจยี่สิบหกก็ถามมาในคอมเมนต์ได้ ต่อไปครับ ต้มน้ำมวลร้อยกรัมครับด้วยการต้มน้ำ ขนาดพันวัตต์ นะ เมื่อเวลาผ่านไปห้านาทีพลังงานความร้อนที่เกิดขึ้นมีค่าเท่าใด พลังงานความร้อนที่เกิดขึ้นอ๋อ มีกำลังมาให้นี่คือ P ใช่ไหมมีเวลา มีมวลแต่ถามหาพลังงานความร้อนถามหา Q เราก็ใช้สูตรข้อเมื่อกี้เลย P เท่ากับ Q ส่วน T นะครับ นี่เอามาเลย นะครับมันก็ มันใช้แทน W ส่วน T ได้คือข้อนี้เราไม่ใช้ W ส่วน T หรอกเพราะว่าเขาถามหาพลังงานความร้อน ซึ่งมันก็ทำได้ นะครับ P คือ หนึ่งพัน แทนไปนะครับ Q ส่วน T T คือสามร้อยวินะเราใช้วินาทีนะอย่าลืมเปลี่ยนห้านาทีเป็นวินาทีนะครับ ย้ายข้างซ้ายขึ้นไปคูณ สามแสน จูลครับจบ พลังงานความร้อน ข้อยี่สิบแปดทำเองครับนักเรียน เลขเหมือนกันเอ้ยโทษทีเลขต่างกันแต่โจทย์เหมือนกันครับข้อยี่สิบแปดหยุดวิดีโอแล้วทำเองครับฝึกคิด อ่าทำเสร็จแล้วนะครับเฉลย สองแสนสี่หมื่น จูลครับ ต่อไปครับข้อยี่สิบเก้าครับข้อสุดท้ายของใบงานที่หนึ่งครับ ม้าตัวหนึ่งออกแรงดึงกล่องหนัก เจ็ดร้อยสามสิบห้าจุดห้า นิวตันขึ้นในแนวดิ่งหนึ่งเมตรนะตามภาพเลยอืดขึ้นไปใช้เวลาหนึ่งวิม้าตัวนี้มีกำลังเท่าไหร่ หากำลังครับ P เท่ากับ W ส่วน T ข้อนี้ W เนี่ยงานเขาไม่ได้ให้มาตรงๆเขาให้ หา F คูณ S เอา แรงที่ออกครับ เจ็ดร้อยสามสิบห้าจุดห้า นิวตัน คูณ S ครับหนึ่งเมตร แล้วหารด้วยเวลาคือหนึ่งวินาที กำลังที่ม้าตัวนี้ออกก็คือ เจ็ดร้อยสามสิบห้าจุดห้า วัตต์ นะครับ นักเรียนอาจจะได้เคยเห็นเครื่องยนต์กี่กำลังม้านะครับ กำลังม้าครับหนึ่งกำลังม้ามีค่าเท่ากับเท่านี้นี่นะครับเจ็ดร้อยสามสิบห้าจุดห้าวัตต์ โอเคไหม สองกำลังม้าสามกำลังม้านะครับที่เขา เกี่ยวกับเครื่องยนต์ใช่ไหมเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เขาจะเรียกเป็นกำลังม้า แต่บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินก็ลอง search Google ดูนะ เออเรื่องเรื่องเครื่องยนต์เรื่องการขับเคลื่อนอ่า ต่างๆพวกรถยนต์อะไรเงี้ยเขาจะเรียกเป็นกำลังม้า horsepower ภาษาอังกฤษ horsepower นี่แหละหนึ่งกำลังม้าก็คือเท่านี้วัตต์ โอเคไหมครับ อันนี้เอาให้รู้จักคำว่าหนึ่งกำลังม้าเฉยๆโอเคเราก็จะจบใบงานที่หนึ่งแล้วนะครับใบงานที่สองเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันเรื่องเครื่องกลอย่างง่าย นะครับใบงานที่หนึ่งนะครับหลักๆเลยมันจะมีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องงานนะครับ W เท่ากับ F คูณ S ถูกไหม เรื่องที่สองก็คือเรื่อง กำลังนะครับ P เท่ากับ W ส่วน T ถ้าใครไม่เข้าใจลองเปิด วิดีโอนะครับเข้าไปดูอีกแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจอีกก็คอมเมนต์มาถามได้ทักเพจมาถามก็ได้นะครับสำหรับใบงานที่สอง อี พี สองนะครับ ในครั้งนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกัน ไม่ใช่ใบงานที่สองพูดผิดอันนี้คือใบงานที่หนึ่ง อี พี สองนะครับใบงานที่หนึ่ง อี พี สองนะ เจอกันใบงานที่สองครับครั้งต่อไปนะครับวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับ